<laughs> เป็นไงเพื่อน โอเคเพื่อนพร้อม <coughs> เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DeathDTman TV นะครับผมแล้ววันนี้ก็กลับในเกม Son of the Forest ซึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สาม แล้วเราจะไปทำการเอา ที่ยิงสลิงแล้วก็พลั่วนะครับผมช่องผมค่อนข้างหลากหลายนะครับผมเล่นเกมไปมั่วแล้วผมไม่รู้ว่าพวกคุณชอบดูคลิปแนวอะไรผมก็เลยทำไปมั่วพวกคุณ <laughs> ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถบอกกันได้นะครับผมแต่ถ้าไม่บอกผมก็ลงมั่วไปเรื่อยของผมเหมือนเดิม <laughs> มาชมกันเลยดีกว่า เรือเหรอเฮ้ยไม่มีมีดโอ้ มีดหมอนะครับใครเล่น พี บี น่าจะรู้จักกดที่ขวาเพื่อ <laughs> ง้างสับไง ไม่มีใครเล่นหรอกมั้งโอ้ยโอ้เจอระเบิดคุ้มละ ว่าผมคุ้มละ โอ้มีมาม่าด้วย แต่เกมมันเพิ่งอัปเดตมานี่หว่าที่ผมจำได้แต่ผมไม่รู้อัปเดตอะไรอ่ะ ผมก็ลืมนะฮะเฮ้ยเจออะไร crossbow เจอ crossbow เหรอ แป๊บหนึ่งนะ ระเบิดเวลา ระเบิดเวลา <laughs> ทุเรศไม่เอาดิเดี๋ยวเขารู้ว่าเราเสียงไม่ดีโอ้โหได้มาแล้วหนึ่งอืมผสมผสมมัดรวมกันกลายเป็นชุดเกราะ ถูกมือเหรอ โอเคโอเค เสียงเสียงแบบเหมือนอยู่ใกล้ๆผม เห็นมีตัวใหญ่ๆตรงนั้นด้วยเห็นไหม ผู้ชมเห็นไหมครับ เราจะย่องเข้าไปดูใช่ไหมเหมือนบอสเฮ้ยโดนมัด นี่คือปกคลิปโดนมัดดิ้นดิ้น ดิ้นเป็นลูกชิ้นเลย นั่นใช่ไหม ตัวบอสเอ้ยโอ้โหลุกแล้วลุกขึ้นยืนเลยเหรอ ไม่เป็นไรครับผมผมมาดูเฉยตรงถ้ำตรงบ้านนั้นก็คือถ้ำทุกที่ผมไปมันอุ้ย โอ้ เฮ้ย ใช่เหรอ เฮ้ยกวางตัวโคตรใหญ่ อืมหมดแม็ก เฮ้ย คือไม่ขยับ What คือเฮ้ย นี่หมอหมดแม็กไม่ตายเหรอ <laughs> โอ้โหมันคือมันไม่ใช่กวางธรรมดาเขาเรียกว่ากวางอะไรนะ กวางมูสเฮ้ยโอ้โหย่อง ต้องปลาโดนปลาโดนคือตาย <laughs> ดีดเลยดีดลูกชิ้น เออได้เนื้อกวาง อืม แล่เนื้อคล้ายๆฝาขายนะที่ผมดู แต่กวางตัวโคตรใหญ่เลย โอ้โหให้เนื้อเยอะด้วย หนึ่งสองสามสี่ เข้าไป โอ้โหดนตรี ดนตรี สัญญาณไม่มีอะ มีแต่ไฟฉาย เฮ้ยนาฬิกาเต็มไปหมดเลย ขนมเนื้อ กระดูกคนตาย พวกคุณคิดว่าผมควรเข้ามาที่นี่ไหมล่ะ <laughs> เนื้อทั้งนั้นเนื้อสดๆนั่นไง ร้องทำไม โอ้สามตัว โอ้ไม่ใช่สามแล้วล่ะ ตรงนั้นมีสาม อืมมันขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหม โป๊ะยิงยิงยิง เข้ามา โอ้ย อยู่นิ่งๆ โอ้โหยิงยากเหลือเกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขึ้นมาไม่ได้พวกเองขึ้นมาไม่ได้ขึ้นมาไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ตายหรอก แต่พวกนี้ต้องเจอของ ของมีคม มา จุด อืมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เอาไปกินเฮ้ยเฮ้ยร้อนแล้วขึ้นได้ <laughs> แป๊บหนึ่งมีขวดมีขวด อยู่ใกล้ๆกันหน่อยครับ ผมมองไม่เห็น ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอ้ยอยู่นิ่งๆดี ผมไม่รู้ทางไปต่อนะ อืม นี่ไงร้อน คือผมมีธนูอยู่นี่หว่า เข้าใจผิดแล้วกัน อืม หนึ่งดอก อืมหัวแตก เฮ้ยเอาหมด ธนูหมด เอาโห อืม อืม ปักตัวปักหัว หมดละ ธนูหมดแล้วครับผม โอ้ดูเหมือนว่าจะหมดแล้ว นี่คืออะไร เฮ้ยเอาสว่านได้ปะ ทองเหรอโอเคเข้าใจทอง ไฟฉายผมไม่สว่างอะครับ <laughs> ไฟฉายไม่สว่างเลยครับ อ่า กระสุนโอ้กระสุน เฮ้ย ครูซิฟิก นี่ไง โชว์ โชว์ โอ้ ตายคาโทรศัพท์ โอ้โห ตายในหน้าที่ เฮ้ย โอ้ ตัวอะไรวะ เอ่อ เขาให้ ซี โฟ มา มันต้องใช้ ซี โฟ ฆ่าแน่ๆเลย ไป ดูผลงานก่อน โอ้ เลือดสาด หูอื้อเลย <laughs> กลายเป็นเมล็ดโกโก้ กินก่อน อืม สังหารเสร็จต้องกิน เฮ้ย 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 มีอ้วกด้วยเหรอ ทั้งหัวมัน ทั้งหัวมันครับ โหวิ่งอย่างเดียว เฮ้ยโอ้โหมุ้งแงมุ้งแงเต็มไปหมดเลย แต่ว่า โอ้โห ตังค์เยอะมาก ทางไหนวะ เฮ้ยโห เด็กเต็มไปหมด เด็กน้อย อย่าเพิ่งดู มีคนวิ่งมาอยู่ โอ้ย หลบ ไปแล้ว โอเค อยู่ร้อง อยู่ร้องไปแล้ว เฮ้ย สามขา ไม่กลัวผม ผม easy ครับ ผมไม่เคยกลัวอยู่แล้ว เดี๋ยวตามมาก็แล้วกัน ไปต่อ อร่อยไหมเพื่อน บ้านเอียง <laughs> นอน <coughs> โอเค อย่าลืมเซฟ เฮ้ย มาได้ไงวะ ไปทำอะไรในบ้านผมอ่ะ ห้องพังบ้าน ขอนอนก่อนได้ปะ <laughs> อุ้ย นอนไม่ได้ด้วย อืม หนังสติ๊กช่วยชาติ เฮ้ย ออกมา อืม โป๊ะ อืม เจ็บมาก แทงปึ๊บหลบ อ่ะ อยากมาเป็นชาวล็อกแถวนี้ กระสุนไม่มีครับผม อืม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  นี่เงยเอาของมาคืนขอเนื้อด้วย อืม ทุเรศมากมาจากไหนวะ พวกมันเริ่มออกมาบุกแล้วไป คือแต่นี้มีพลั่ว คือแต่อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไม่เห็นมีพลั่วอะไรวะ มีไฟฉายก็จีจีอะ กู๊ดเกมไปเลยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมถือไฟฉายผมกำลังเดินอยู่ในน้ำ <laughs> โอเคโอเค อุ้ย สวัสดีครับ เวลาทดลองมีดอะ แป๊บหนึ่งนะ ออกก่อน คือมันให้ผมเดินในน้ำโคตรทุเรศทดลองมีดหน่อยมีดคมไหม ศาสตราจารย์หลวงพ่อ โอ้โหฟันโคตรเร็ว อืมไม่เหลือเลยไม่เหลือ <laughs> เราเคยเป็น หมอโชว์ตูดให้ผมดูทำไม ฟันฟันสักสักลายเหรอ <laughs> ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวพูดไปเรื่อย ได้มาละ ร้องทำไม ร้องทำไมเยอะแยะวิ่งมาวิ่งมาหลบ ฟันเร็วมากฟันหมดเร็วมากออกคิติคอล ไม่เห็นเกี่ยวกับคีเลย <laughs> พูดผิดครับ ให้ผมไม่สัมผัสระเบิด <laughs> สวรรค์ทรงโปรด ฟัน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 อย่าบังบังทางผมทางสะดวก โอ้ตายหมดเลยเหรอ โหมีดโคตรโอพีอ่ะ มันฟันเร็วมาก เฮ้ย ไม่เอานะเพื่อนนะ หนึ่งขอดูของก่อน เฮ้ยหลบหลบหลบอย่าตีผม ผมหาของก่อนอะไรวะอยู่ไหนวะ โอ้ใครอยู่ในน้ำมันไม่กล้าลงน้ำไง เฮ้ยเจอแล้ว flashlight อะไรสักอย่าง เฮ้ยระเบิดโอ้ แล้วทำไมผมจะเจอไอ้นั่นวะ ปึ๊บ วนเอา ปล่อยวิ่งตามผมไปก่อนผมไม่กลัวผมบอกแล้วผม ชินชาแล้ว ผมชินชามากแต่ตอนนี้ก็อยากจะรู้ว่า พวกมันอยู่ไหนวะ <laughs> เฮ้ยโอ้ โลเยอะมากแป๊บหนึ่ง ผมไม่เจอพวกนะ มา ขึ้นจุดสูงก่อน <laughs> อ่ะ ดูดูให้ดีด้วยดู อืมกระจุยกระจุย แป๊บหนึ่ง ไปเช็คเผาก่อน เดี๋ยวระเบิดขวด นิ่งนิ่งเลย ของพี่มันเยอะไอ้น้อง เยอะมาก มา ได้ของคืนแล้ว เฮ้ยมันไม่ตายเหรอ ฟัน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 ทำร้ายทำร้ายประชาชนไม่ได้เล่นหรอก เฮ้ย อะไรไอ้โล้น <laughs> ไอ้โล้นนิ่งๆไหมแป๊บหนึ่ง โอ้ โอ้โหค้างคาว ที่จะจำสแกร์ไปถึงไหนเนี่ย คือมันไม่คงไม่มีของวางไว้ในน้ำนะ เป็นถ้ำที่ลึกมากเลยนะ โอ้โห ทั้งตำบลลงน้ำดีกว่า <laughs> พวกเขารอเฮ้ยจมน้ำ <laughs> จมแล้วหนึ่ง โอ้โห ลงมาอีกลงมาอีกลงมาอีกลงมาเรื่อยๆโอ้โหจมเป็นแถวขโมยดิครับ ทีผมไม่เข้าหรอก มา เฮ้ยจมแล้วสองเหรอ เข้ามาจมเป็นแถวนะ อืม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  อืมอืมลอยลอยไปเลย ลอยไปไกล หลบโอ้ยตบตบตี ตบตีหลุดเลยแขน ทำร้ายประชาชนเฮ้ยโอ้โห ให้ผมลอยมาลงน้ำได้นี่หว่าตัวใหญ่มามานี่ มานี่มาทางนี้ รอนะผมจะรอดูมันจะมาไหม มาอย่างนั้นแหละ ไอ้ไม่กล้าว่ะ เอ้า <laughs> จมน้ำเฮ้ยลงมาแล้วโอ้จมจมจม จมน้ำตายบอกแล้วให้ใส่ ที่ดำน้ำจมโหช็อกช็อก เฮ้ยข้างหน้าเหมือนเจออะไรข้างหน้านะ เจอเด็กเต็มเลยว่ะ เด็กน้อย เฮ้ยพลั่ว กระโดดมาขโมยพลั่วแล้วก็ เอิ่ม นั่นคืออะไรวะ <laughs> แล้วข้างหน้าผม แป๊บหนึ่งนะ พวกคุณเชื่อเรื่อง คนโดนไฟเผาปะ ไม่เชื่อสินะ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดู อย่าร้องอย่าร้องไปะดื่มน้ำหน่อยแล้วกันน้ำมนต์ไม่สะดวกมีแต่ น้ำไฟไง เฮ้ยดิ ผมไม่สามารถกระโดดลงไปได้เหมือนมันบังคับอ่ะ อืม หลบได้หลบได้ฟันฟันฟันอืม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 ฟันตกดิตกแน่ๆเฮ้ย โอ้โหมันตายยากมาก อ๋อตายละ เรียบร้อยอืม มา คือผมไม่สามารถออกไปทางนี้ได้เหรอ คือ slingshot นี่มันยิงได้ปะ ก็ลองปืนแป๊บ ยิงไม่ได้ด้วยเหรอครับผมอุ้ย ยิงได้นี่หว่า <coughs> เอาละครับก็จบไปแล้วสำหรับเกม Son of the Forest อี พี ที่สามนะครับผมแล้วก็ สามชั่วโมงสิบเจ็ดนาทีนะ <laughs> พูดไม่เหมือนกันแต่ละครั้ง <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย